<laughs> ลื่น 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 <laughs> มอมแมมจ่อย อาบน้ำจะให้ไปโรงเรียนตอนเช้าๆ นะครับ <laughs> ดูสภาพ ดูนู่นครับ ดูนู่น ดูพี่ชายเขาว่าดิ้นน้อยยิ้ม <laughs> ดูแก้วตา ดูแก้วตาเล่น เล่นเนี่ยมันลื่นนะครับ พื้นมันลื่น เล่นสไลด์ครับ <laughs> อย่า แน่นอน พื้นมันลื่น <coughs> เดี๋ยว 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 เอ้ย ล้ม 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 โอ้ หงายท้อง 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 ติดโซ่อยู่ วิ่งไปเล่นกับพี่ไม่ได้ครับ นี่ต้องดูพี่ครับ พี่เล่นมันนะครับ แค่พี่ครับ เล่นทั้งพี่ทั้งแม่เขาเลยครับ <laughs> แล้วดูแก้วตาต่อ เล่นกับพี่ไม่ได้ ติดโซ่ ตอนนี้ยังไม่ปล่อยครับ ยังไม่ปล่อย เดี๋ยวเวลาปล่อยก็ปล่อยไปโรงเรียนเลยครับ <laughs> ลื่น ลื่น <laughs> ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ โมโห โมโห เอ้า <laughs> ลื่น ลื่น เล่นลื่น ลื่น สนุก สนุกเขาครับ แก้วตา ดูพี่ชายมั่งครับ พี่ชายยังลุกไม่ขึ้นอยู่ครับ พี่ชาย ดูอะ โอ้ย กลัวถ่ายลูกชายบอกเดินมาบังนี่ มอมแมมครับ <laughs> ลื่น มอมแมม มอมแมม อาบน้ำให้จะให้ไปโรงเรียน แต่อาบไปก็เละครับ เล่นน้ำเล่นดินนะเขาชอบ เอาต่อ เล่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ นะ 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 มีโชว์ มีโชว์ มีโชว์ความดุด้วย มองเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวแสงมัน เปลี่ยนมุมครับ กลัวมองไม่ชัด เดี๋ยวไปหาแก้วตาก่อนครับ โอ้ย ลืม พื้นไม่ลื่นแล้ว อดเล่นสนุกแล้วแก้วตา ไปไหน ถอย ตอนนี้ก็รอเวลาไปโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายเป็นคลิปนะครับผม ผมไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าผมจับโทรศัพท์มาสะดวกเห็นเล่นเลยถ่ายคลิปไว้เลยครับ ซน ซน ซนมาก ซนมาก อยากไปเล่นกับพี่ ไม่ได้ไปครับ ไปไม่ได้ ถ้าปล่อยไปก็ไปขี่คอพี่อีก สงสารพี่ครับ ไม่เล่น ไว้เล่นแค่เป็นบางเวลาก็พอ ไอ้แก้วตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็แบบปล่อยเล่นเป็นบางเวลาให้เขาเล่นด้วยกันครับ เล่นน้ำเล่นดินเงี้ยครับ แต่ช่วงเช้าๆแบบนี้ ผูกไว้ก่อนจะดีครับ ก็ดีก็เพราะว่าเขาถ้าปล่อยปุ๊บเล่นแรงครับ Kaewta เล่นแรง พี่นพเล่นแรงด้วยดู ไม่ใช่แค่ Kaewta ดื้อครับ พี่นพก็ดื้อเหมือนกัน เล่นกับน้อง ไม่เคยจะอันนี้น้องเลย ไม่เคยจะโมโหให้น้องสักเท่าไหร่ ปล่อยให้น้องขี่คอจนตัวเองเจ็บแล้วมั้งครับร้อง เนี่ยถ้าเช้าๆนี้เล่นตัวเดียวไม่เป็นไรเล่นแบบนี้ครับ ให้เขาเล่นไป <laughs> ดูหน้าตาเขา ดูหน้าตาเขาครับ ไม่มีตัวป่วนมาขี่คอ มอมแมม อยู่กับแม่นี่ดื้อมากครับพี่นพ เราอยู่กับแม่เขา ดูแม่เขาอยู่กับแม่เขาดื้อดื้อ แม่เขาก็ หวงลูกมาก นอนเป็นเล่นเลย โอ้ เอางวงตีหัวตัวเอง <laughs> แม่ไปแทงแม่อีก ช้างหนุ่มมีงาแบบนี้ครับ ช้างเด็กช้างหนุ่ม มีงา เวลาเล่นก็หนักครับ เวลาเขาเล่นทีก็แบบนี้ครับ แบบแนวดื้อๆดุๆหน่อย เป็นช้างตัวผู้ครับ แก้วตาหงอยแล้วครับ หงอยแล้วแก้วตา ไม่ได้เล่นกับพี่เลยหงอย ทำหน้าเศร้าอีกครับ กินนมแล้ว ทำหน้าเศร้าทำหน้าเศร้าอีก ครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ก็ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ